วันนี้เราอยู่กันที่ชุมชนดินกราส เมืองอิโลคอสนอร์เต้ คณะทำงานจากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี พร้อมด้วยท่านทูตตุลไตรโสรัตน์ เอกอัครราชทูตไทยณกรุงมะนิลา และตัวแทนจากกระทรวงศึกษาธิการประเทศฟิลิปปินส์ ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนของครูเจอร์วิน โอวาเลนเซีย ครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประเทศฟิลิปปินส์ปี สองพันยี่สิบสาม
Twin do, twin house.
Ah, pinagdipon mo.
Mm. Uh, how many years ago when this compound is made of, ano, like this?
Bamboo.
Made of bamboo.
ครูเจอร์วินพาพวกเราลงพื้นที่ติดตามชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียนที่ได้รับการช่วยเหลือด้วยการซ่อมแซมบ้านให้กับครอบครัว ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กที่มีความยากลำบาก ที่ครูได้ร่วมมือกับชุมชน และการระดมทุนจากสื่อออนไลน์ ในการให้การช่วยเหลือครอบครัวของเด็กๆ กว่า สิบ ครัวเรือน
Bagal daw yun, nana.
Ano na? Dito ka kadhi nga jabangir? Ito balay mo? Nga jabangir ni manang nga jabangir? Manang.
Ay, may balay.
Ah, this is Nana ano nagamon Nana?
Lourdes.
Ah, Nana Lourdes. Eh, uh, actually in this ano in this compound there are so many ano there are so many youth.
Mm.
Uh, they are the one who are helping with each another.
Mm.
So they build these two houses.
Mm.
You just provided them the hollow block.
Uh, uh, I am supervising them uh, through some, some materials only.
Six, ah, same age, same age. You? Three years. Three years old, not yet great, huh? Mabuhay.
ถ้าเด็กท้องอิ่ม พวกเขาก็จะมาโรงเรียนอย่างมีความสุข เป็นคำพูดที่ครูเจอร์วินพูดให้เราฟังอยู่เสมอ ชุมชนที่นี่เป็นสังคมเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์ ครอบครัวของนักเรียนหลายครอบครัว มีพ่อแม่ที่อยู่ในวัยทำงาน ที่ใช้แรงงานในไร่ โดยจะได้ค่าแรงวันละ สามร้อยยี่สิบ เปโซ ซึ่งตกเป็นเงินไทยประมาณ สองร้อย บาท และมีรายได้ไม่แน่นอน การช่วยเหลือของครูเจอร์วินด้วยความร่วมมือของชุมชน จึงเป็นการช่วยดูแลคุณภาพชีวิตของเด็กๆในชุมชนได้เป็นอย่างดี
Ano, she's the mother of the one recipient. Uh, uh, her son is ano, Mister Rolito Arcangel, and she's a barangay police and proud of her. She's doing well.
แน่ ในพื้นที่ตรงนี้ถึงแม้เป็นพื้นที่ชนบท แต่เรายังเห็นบ้านหลังใหญ่โตอยู่บ้าง แต่ก็เหลือสมาชิกอยู่ในครอบครัวไม่กี่คน เพราะต้องออกไปทำงานในเมืองใหญ่ หรือเดินทางไปทำงานต่างประเทศเพื่อส่งเงินกลับมา แต่ส่วนใหญ่ก็ยังทำไร่หรือรับจ้างกันอยู่ในชุมชน ส่วนมากก็จะปลูกบ้านเรือนกันแบบง่ายๆ พอบังแดดบังฝน อยู่กันเป็นครอบครัวขยายที่ยังมีความเป็นญาติมิตรที่แน่นแฟ้น แต่ที่ประทับใจคือไม่ว่าบ้านจะใหญ่โตหรือเป็นเพียงแค่เพิงพักไม้ไผ่ ทุกหลังจะถูกเก็บกวาดสะอาดตา ไม่มีขยะให้เห็น แถมแต่ละหลังยังมีดอกไม้สวยๆ ไว้อวดกันให้ชื่นตาชื่นใจ แก่เจ้าของบ้านและผู้มาเยือน
Bye bye.